เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลโทนายแพทย์อำนาจบาลี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทานเวชพาหน์ สภากาชาดไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายสุทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน ณ บ้านห้วยมาลัย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี การปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทานเวชพาหน์ สภากาชาดไทยในครั้งนี้ ได้ออกปฏิบัติงานในพื้นที่โรงเรียนกองม่องทะ ตำบลไล่โว่ โรงเรียนห้วยมาลัย ตำบลหนองลู และโรงเรียนท่าดินแดง ตำบลปลังเพล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน โดยให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาโดยวิธีฝังเข็มประยุกต์ บริการด้านทันตกรรม ให้ความรู้ด้านสุขศึกษา มอบตู้ยาสามัญประจำบ้าน พร้อมยาให้แก่โรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ มอบชุดยาชุมชน รถเข็นสำหรับผู้ป่วย เครื่องวัดความดันโลหิตชนิดดิจิทัลพกพา และชุดของขวัญ แก่ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ และประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งมีทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ออกไปให้การตรวจรักษา และให้คำปรึกษาการดูแลรักษาสุขภาพ แก่ผู้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเดินทางมารับบริการได้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเรือเวชพาหน์ให้แก่สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อใช้เป็นพาหนะในการบริการตรวจรักษาพยาบาล และให้ความรู้ทางด้านสุขอนามัยแก่ประชาชน ผู้อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำลำคลอง โดยไม่คิดมูลค่า ปัจจุบันเรือพระราชทานเวชพาหน์มีอายุ หกสิบแปด ปี ด้วยโครงสร้างที่เป็นไม้ทั้งลำเรือ และผ่านการปฏิบัติงานมาโดยตลอด ฝ่ายเรือยนต์หลวง กองพระราชพาหนะ สำนักพระราชวัง จึงนำเรือไปซ่อมแซมและบำรุงรักษา แม้ในปัจจุบันมีความเจริญด้านการแพทย์ สาธารณสุขเป็นอย่างมาก ประชาชนสามารถเข้าถึง และสามารถเข้ารับบริการด้านการแพทย์ได้อย่างดี แต่การให้บริการทางการแพทย์นั้นก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรที่มีจำนวนมาก เมื่อเทียบกับจำนวนบุคลากรทางด้านสาธารณสุข รวมทั้งในบางพื้นที่ยังมีการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ได้ยาก โดยเฉพาะประชากรที่อยู่ในชนบทและอยู่ในถิ่นทุรกันดาร สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย จึงดำเนินกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามรอยพระราชดำริ เรือพระราชทานเวชพาหน์ สภากาชาดไทย เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพได้มากขึ้น โดยเฉพาะประชากรผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในชนบทและอยู่ในถิ่นทุรกันดาร สมยศ ลี้เจริญ ภาพและข่าว เฉลิมรัตน์น้อยกลาง รายงาน